สวัสดีจ้า พบกันตามเคยนะคะ วันนี้จะมาตำส้มตำพิเศษจ้ะวันนี้ตำผลไม้นะคะ วันนี้ตำ <coughs> แอปเปิลแอปเปิลเขียวนะคะตำแอปเปิลเขียวแล้วก็มีมะม่วง แอปเปิลเขียวตำใส่มะม่วงจ้ะเราก็มีมะเขือเทศ มีปูเค็ม มีถั่วลิสง มีกุ้งแห้ง มีกระเทียมพริกมะนาว แล้วก็มีกะปิ เราจะมาตำกันเลยจ้า ใส่เครื่องเข้าไปใส่กระเทียมกุ้งแห้ง ใส่กุ้งแห้งเข้าไปนะคะ ใส่กุ้งแห้งตามด้วยพริกจ้าตำเข้าไปค่ะตำเข้าไปด้วยกันจ้า ใส่น้ำตาลนิดหน่อยกันกระเด็น วันนี้จะมาตำส้มตำจ้ะตำส้มตำตำผลไม้ให้ดูจ้าวันนี้จะมาตำผลไม้จ้าตำแอปเปิลกับมะม่วงเปรี้ยวจ้าแอปเปิลนี่จะมีรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยๆนะคะ เราตำรวมกับมะม่วงนี่อร่อยมากเลยจ้ะมาเด้อจ้ะมาตำให้ดูจ้ะทีนี้เราก็ใส่ถั่วลิสงเข้าไปจ้ะใส่ถั่วลิสงเข้าไปนะคะ ใส่ประมาณนี้ถั่วลิสงตำเข้าไปจ้ะใส่ถั่วลิสงด้วยตำผลไม้นี่มีสองสูตรนะคะ แต่วันนี้จะตำแบบว่าทั้งตำไทยทั้งตำปลาร้าทั้งตำปูปลาร้าแล้วก็ใส่ตำไทยเข้าไปด้วยใส่กะปิเข้าไปด้วยจ้ะทีนี้เราก็ใส่กะปิเข้าไปด้วยนะคะ ใส่เส้นก่อนจ้ะเราใส่แอปเปิลแล้วก็มะม่วงเข้าไปตำก่อน ทีนี้เราก็มาใส่กะปินิดหน่อย ใส่กะปิเข้าไปด้วยจ้ะใส่นิดเดียวนะคะกะปินะคะ ใส่กะปินิดเดียวจ้าตำจ้ะทีนี้ก็ตำนะคะตำจ้าใส่เครื่องหลายอย่างจ้าตำผลไม้นะคะ ใส่ครบทุกอย่าง ไม่ต้องตำนานจ้ะเพราะผลไม้มันจะเละทีนี้ใส่มะเขือเทศเข้าไปจ้ะ ใส่มะเขือเทศใส่ปูเค็มเข้าไปใส่ปูดองเข้าไปจ้า ตามด้วยชูรสนิดหน่อย ชูรสน้ำปลา ตามด้วยมะนาว ใส่มะนาวเข้าไปจ้ะ อันนี้จะตำแซ่บๆนะคะตำอร่อยมากเลยจ้าตำผลไม้นะคะ อันนี้จะตำมันมีสองสูตรนะคะที่ตำนะคะมันมีสองสูตร ตำผลไม้เนี่ยตำแอปเปิลกับมะม่วงเนี่ยมันมีสองสูตรนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ ปลาร้านิดนึง ใส่ปลาร้านิดนึง ใส่ปลาร้าเข้าไปด้วยจ้ะใส่ปลาร้าเข้าไปด้วยนะคะ โอเค มัน คิดว่า ต้องใส่น้ำตาลด้วยจ้ะ ใส่น้ำตาลจักหนึ่งช้อนทีนี้เรามาตำจ้า ตำผลไม้นะคะ ตำแอปเปิ้ลกับมะม่วงจ้ะ แอปเปิ้ลเขียว มาชิมจ้ะ ขอชิมก่อนนะคะ อร่อย ขอเปรี้ยวอีกนิดนึง กินโดนมะม่วงก็จะเปรี้ยว โอ้ยอร่อยมาก อร่อยสุดๆ อร่อยมากเลยจ้ะ โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้ะไม่ต้องตำนานนะคะ โอเคจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ แซ่บมากเลย ใส่เครื่องครบทุกอย่างอร่อยมาก ทั้ง ปลาร้าทั้งปูปลาร้าทั้งปูปลาร้าทั้ง กะปิทั้งกุ้งแห้งทั้งถั่วลิสง สุดยอดจ้ะอร่อยมากเลยจ้ะ สูตรนี้อร่อยมากเลยจ้ะสูตรนี้ ใส่จานได้เลยจ้า เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูความแซ่บจ้ะ อร่อยมาก อร่อยสุดๆ นี่จ้ะ หน้าตาก็หน้าตา น่าแซ่บมากเลยจ้ะหน้าตาแซ่บแซ่บ มาจ้ามาชิมนะคะ อร่อยมาก สุดยอด อร่อยมากเลยจ้า